Stream นี้ stream ละ เช็คก่อน ขึ้นบอก
ผีนะกูจะหักคอมึงคนแรกเลย
นี่ถือว่าปืนแม่งเข้าไวมากนะ
ดูกูดิ
คนกำลังมาเขากำลังได้ตังค์
ไม่ มันกอบโกยไม่ได้เยอะหรอก แต่คือคนมันเล่นเยอะไง
ไอ้เหี้ยตอนวัดหลักแม่งปืนกว่าจะเข้าไอ้เหี้ย
เขา
ไม่ มันปืนเฉพาะยิงยาง
ยิงคนไม่ได้
ใช่ ก็คือยิงยางแล้ว ถ้าครบสี่ล้อก็คือทับลงจากรถอะรถพังทันทีอะ ปืนไม่โกง มันไว้สำหรับอุ้มเฉยๆอะ
Hey, sometimes I feel like I wanna die, but mama told me you gotta be patient, patient. I gotta go with the flow. It's not the end of the day, it's just a past. It's time to walk away. But anyway, I try my best to keep myself busy. The sun is going down, so now the day is over. And now I'm missing you again, but now we just friends. It's not gonna be the same again, again.
Sometimes it's hard to face reality, no matter how hard we try.
เอ้ย ใส่ รถได้แล้วเต็ม
Sometimes we try to outsmart our destiny ทุกฉันไม่มาแต่มันก็อยากที่จะปล่อยให้มันเป็นอย่างนี้
แป๊บนึงผม stream อยู่
มีคำถาม บ้านบูกับบ้านชักกี้อะ ซื้อของมากินเอาไว้ตุนเอาไว้กินหรือซื้อแล้วกินเลย
สำหรับบ้านนี่ก็คือ เขาเรียกว่าอะไรอะไอถ้าสมมุติว่า ไปแมคโครอะก็จะซื้อดองไว้ ก็คืออาจจะเป็นพวกนักเก็ตทอด
เธอถามว่าเศร้าไหมก็บอกว่าเศร้าเดเพราะถ้าทุกอย่างมัน fresh ความรักของเราก็คงไม่เน่าเดแต่มันไม่ถึงขนาดต้องร้องไห้
หรือว่าไอ้พวกไส้กรอกอะไรเงี้ย ชอบ
ของกินเล่น
หรือต้องฟูมต้องฟาย
ไม่ใช่มื้อหลักใช่
เออพวก
ไหม
Sooner or later everything will be just fine
ใช่ส่วนพวก ไอ้ตลาด ที่มันไปตลาดก็คือพวกหมู
Since I dedicated all my life to music ต้องใครมาถามว่าเป็นยังไงก็บอกไม่เป็นไรชิวๆเด I mean I'm not okay but I'm fine I'm still doing it และขอให้เธอได้มีความสุข
อะไรเงี้ย ก็คือจะซื้อ ดองไว้ก็คือแช่ช่องฟรีซ แต่ คือมันก็อยู่ที่อายุการใช้งานบางอย่างมันดองไม่ได้ไง
with you ในคู่ชีวิต So
แล้วแต่เหมาะสมมากกว่า
แสดงว่าบ้านชักกี้เหมือนบ้านมี
อย่างผัก
คือ ตุนไว้กินอะไม่ได้กินไม่ได้ซื้อแล้วกินเลย
ผัก ตุนได้ไม่นาน
เข้าใจไหมเหมือนไม่ได้กินแบบว่าสามารถกินแบบเหมือนซื้อแกงถุงมาแล้วใส่ตู้เย็นเอาไว้ได้อะไรเงี้ย
ไม่ พวกนั้นกินวันต่อวัน
ไม่ อ๋อ
เพราะว่าความอร่อยมันจะหมด
ก็คือ
หลังจากที่เข้าอะ
ก็คือออกไปซื้อออกไปซื้อแล้วเข้ามาแล้วกินเลย
ใช่ใช่ส่วนมากถ้าเป็นกับอะก็จะกินพร้อมกัน
คือไม่แบบอ่ะไปซื้อมื้อเช้ามาแล้วซื้อเช้ากลางวันเย็นแล้วไว้กินทีเดียวไม่ออกบ้านแล้วไม่ใช่อย่างนั้นคือจะออกไปซื้อกลับมากิน คือกินสดๆเลยถูกไหม
ใช่ใช่ อย่างกรณีพวกต้มยำอะไรเงี้ย ต้มยำก็ อาจจะแบบว่าถ้ากินมันเป็นต้มยำถุง120อะแล้วมัน มากินคนเดียวมันเหลือก็อาจจะแช่ตู้เย็น
อ่า เขากินมื้อถัดไปได้
ใช่ใช่ใช่
แต่ส่วนใหญ่อะจะออกไปซื้อแล้วกินมื้อนั้นเลยแล้วก็หมดแล้วก็ออกไปซื้อใหม่
ใช่ส่วนมาก
ภายในหนึ่งวันก็ออกสองสามรอบเลย
ส่วนมากจะเป็นพวกไอ้นี่ มื้อเดียวหมดอ่ะ
ไม่ก็เห็นพี่เล้งออกไปซื้อข้าวคือซื้อทุกมื้ออะเข้าใจไหมก็เลยงงว่าแบบ แต่ว่าเราบ้านเราไม่ใช่แบบนั้นไง นี่ที่ว่าอยู่เมืองนอกแล้วยิ่งแบบว่าซื้อเผื่อเป็นทั้งอาทิตย์เลยไง แล้วก็ทำกินอะไรอย่างเงี้ย
จริงก็ต้องเป็นแบบนั้นนี่ที่บ้านนี่ก็ซื้อกับข้าวตุนไว้
ก็เลยแบบ อ๋อเหรอ
แล้วก็ทำกิน
แต่ถ้าคนไม่ทำกับข้าวอะเขาก็จะไปซื้อสดแล้วกินเดี๋ยวนั้นเลยแล้วก็
ใช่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 
อ๋อ
บางอย่างมันไอ้นี่แบบ มันไม่ได้กินต้องดูแบบว่ากินกี่คน
ก็น่าจะกินคนเดียวเพราะแม่เขากินเหมือนชีวจิตเลยอะ
ถ้ากินคนเดียว บางทีมันแบบมันขี้เกียจทำอะมันซื้อเป็นกับมันบางทีกินไม่คุ้ม
อ่าก็ซื้อตามตลาดมากินก็กินให้หมดอันนั้นไปเป็นมื้อๆแล้วก็ออกไปซื้อใหม่
ใช่ใช่ อย่างบางทีแบบอ่ะเบื่อ อยากกินข้าวซอยเงี้ยก็ไปซื้อที่ตลาด มันก็จะเป็นมื้อมื้อหนึ่งอ่ะมันไม่แบบว่าต้องแบบซื้อเป็นกับอะไรเงี้ยมันเยอะ
อืม
กินไม่หมดหรอก
อืม เพราะตอนที่เคยอยู่กับโปเต้โปเต้ก็ขี่มอไซค์ออกไปซื้อก็เลยงงว่าคือคนไทยคือเขาจะต้อง ออกจากบ้านซื้อเหรอแต่พอที่บ้านน่ะแม่จะเป็นเหมือนแบบ เขาอะไรนะ เขาจะซื้อมาทีเดียวแล้วแบบ กินได้ทั้งวันน่ะ เราไม่ออกไปแล้วอะไรเงี้ย
แล้วแต่คนด้วยแหละบางคน
แล้วแต่คน
ใช่ไหม ไม่เห็นโบก็โบก็ชอบบอกว่าสั่งของแล้วมาก็เลยคิดว่าแบบ อะทำไมไม่สั่งอย่างมี่อะคือมี่สั่งไปสามสี่อย่างเลยถ้าจะสั่งแล้วมาแล้วก็ค่อยกินทีละมื้ออุ่นเอาอะไรเงี้ย แต่ขนาดโบก็เหมือนรู้สึกเหมือนแบบเอาทำไมเห็นสั่งแล้วกินเลยสั่งแล้วกินเลยก็คือแบบ
นั่นเซเว่น
อ่า ก็นึกว่าเออเขาเดี๋ยวนี้เขาฮิตแบบ ได้ปุ๊บกินปั๊บได้ปุ๊บกินปั๊บแล้วสั่งต่อไปอะไรอย่างงี้หรือเปล่า
อันนั้นเซเว่น ปกตินี่ก็กินข้าวที่บ้านนี่แหละ
อืม อันนี้เอง
ก็ตั้งแต่วันที่ฉันไม่มีเธอ ทุกค่ำคืนมันยาวนาน I really wanna see you จะทำยังไงก็นอนไม่หลับเพราะฟ้ามันร้อง I miss you too much แกะมันไม่พอให้นับต้องกลั้นน้ำตาเธอจะลองดูนะ ถึงมันต้องฝืนเงียบๆอยู่คนเดียว อยู่กับหัวใจที่มันโดนเฉือนเงียบๆอยู่คนเดียวในความฝันก็ยังไม่มีเธอ
มี
และความจริงก็คือไม่มีเธอ จะภาวนาเท่าไหร่ข้างๆฉันก็คงไม่มีเธอ และในวันที่ฝนตก ฉันจะจำตลอดไปถึงวันที่ยังมีเธอเพราะตอนนี้ไม่มีอีกต่อ
กูงง แล้วมาส่งของไปบ้านบึงทำควยเลยเน
อะไรอ่ะ
พี่สั่งผ้าใบล้างแอร์ไง ผ้าใบอันเก่ามัน โดนน้ำยาแล้วมันไอ้นี่แล้ว มันกร่อนหมดแล้ว
โอ้เป็นช่างนะถ้ามาอยู่เมืองนอกนะโหสบายเลย มีจ้างเขามาดูเครื่องซักผ้านิดเดียวแม่งเสียไป4,000มาถึงไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเลยอะ แบบจ้างคนไทยอ่ะคนไทยแบบ
อะไรพังอ่ะ
แบบถูกๆอ่ะ ไม่ก็ตอนแรกอ่ะมันไม่มีเครื่องซักผ้าใช่ปะคือเขาจะมีศูนย์ส่วนกลางข้างล่างแต่มีขี้เกียจลงไปมีก็ซื้อเครื่องซักผ้าแล้วก็จ้างเด็กไทยมาต่อกล่อง ก็เสียตังค์อีกแล้วเขาเจาะต่อแบบต่อเล็กมั้งคนเนี้ยที่คนนี้เขาบอกอะ ก็แบบเปิดติ๊กตรง TikTok ไว้ทำไมมันไม่ปั่นแห้งวะแบบอะไรวะอ๋อเขาต่อแล้วมันเล็กแล้วเหมือนผมมันเข้าไปติดอ่ะ มันต้องต่อรูใหญ่กว่านี้ที่เขาบอกนะจ้างมาอีกอะไรเงี้ย
ฮะ
ก็เลยแบบ คือเหมือนมันเป็น
น้ำเข้าหรือน้ำออก
คือเขาเรียกอะไรนะน้ำออกน้ำออกน้ำทิ้งอ่ะ เวลาปั่นแห้งปั่นแห้งอ่ะ อืม เหมือนมันไม่มีท่อลงใช่ปะเขาก็ไปแบบเชื่อมกับ ท่อแบบใต้อ่างล้างจานอะไรเงี้ยแล้วเหมือนเขาเจาะเล็กอะ
อ๋อ
แทนที่จะแทนที่จะต้องเจาะใหญ่ๆอย่างเงี้ยแล้วผมมันไปตันแล้วมันก็ไม่ปั่นไง มันเขียนแบบเป็นโค้ดอะไรเงี้ยก็เลยเข้าไปหาใน TikTok ก็เลยแบบเออเรียกเขามาแบบ ตอนแรกเอาน้ำทิ้งจากข้างหน้าจะมีท่อออกมาใช่ป่ะพอฝาหน้า
สุดหล่อไปไหนนะสุดหล่อ
ทำตาม TikTok อะแล้วก็แบบเออเรียกช่างมาเดี๋ยวมันแป๊บเดียว
เอาหู เอามาหาตังค์แล้วค่อยไปลงได้ไหม โป๊กเกอร์ครับโป๊กเกอร์มีใครเล่นไหมครับโป๊กเกอร์
ส่วนใหญ่เมืองไทยไม่ค่อยมีใครใช้หรอกฝาหน้า